เหตุการณ์ที่พิจิตรเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอเป็นคุณครูนะครับขับรถไปตามถนนอยู่ดีๆมีรถคันหนึ่งปาดหน้าลงมาผู้หญิงตูคนเดียวถูกผู้ชายลงมาหาเรื่องครับ
ค่ะ
ลำพังเนี่ยคนที่ลงมาเนี่ยเป็นผู้ชายก็น่าตกใจพอแล้วแต่ดูไปดูมานี่คือภาพกล้องหน้ารถตอนเริ่มแรกเลยมันมีรถคันหนึ่งจอดขวางถนนอยู่เธอก็เลยบีบแตรหนึ่งทีเพื่อที่จะให้รถคันนี้ มันถอยซ้ายถอยขวาหน่อยหรือว่าหลบหน่อยเพราะมันไปไหนไม่ได้ครับถนนแคบครับ
ค่ะ
รถคันนี้พอบีบแตรไปสักพักหนึ่งก็ รออยู่นานเหมือนกันนะกว่าจะหลบเข้าข้างทางคุณครูสาวตัดสินใจที่จะขับรถต่อแต่ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นเพราะรถคันนี้คนที่ขับรถเนี่ย เป็นพระเป็นพระและอารมณ์ร้อนมากเพราะหลังจากที่คุณครูขับไปเรื่อยๆตามทางรถคันนี้มาปาดหน้า เหมือนบังคับให้จอดเลยครับนี่รถเขาจอดแล้วแล้วลงมาหาเรื่องคนลงมาหาเรื่องคนลงมาด่าบอกให้มึงลงมาคุยกับกูเป็นพระสงฆ์อยู่ในจีวรเลยครับ
อะไรคะ
มึงทำอะไรกันมา มา มา มากับกู
ทำอะไร
มึงไม่ต้องตายเลยใครได้กูไม่ได้เคยว่ากูอะ เพราะกูไม่ได้เคยเรียกว่าผิด เพราะมึงมึงทำผิดเอง เปิดกระจกมา มาคุยกับกู
อ้าว พระนี่
ท่านลืมไปหรือเปล่าว่าใส่จีวรอยู่แล้วก็ขับรถด้วยแล้วเขาว่าน่าจะมีอาการเมานะคุณผู้ชมพระไม่ได้มารูปเดียวเพราะพระเนี่ยเหมือนมากับคฤหัสถ์คนหนึ่งสวมใส่เสื้อลายพรางคล้ายทหารด้วยแล้วก็เมาทั้งคู่เลย
อืม ค่ะ
แค่นี้แหละจบ มึงขอรู้หน่อยว่าไอ้กรมศาสนาพุทธอ่ะมันว่ายังไง ผมรักษาการมาพอแรงแล้ว วันนี้ผมยังไม่ได้เงินเดือนเลย สี่ปีห้าปีแล้วผมยังไม่เคยได้เงินเดือนเลยจากศาสนาพุทธเนี่ย มันต้องมาอ้างกับผมเลยเอาไม้กับผมนี่มาคุยกับผมนี่
แล้วใครต้องจ่ายเงินเดือนให้ท่าน
พระมีเงินเดือนเหรอ?
ห้าเดือน แล้วใครต้องจ่ายเงินเดือน
ผมนะ
ชาวบ้านชาวพุทธเหรอครับต้องจ่ายเงินเดือนคือคุณครูเนี่ยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นผู้หญิงคนเดียวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสัก สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีครับต้องตัดสินใจโทรหาคุณครูที่โรงเรียนแล้วก็โทรหาผอ.โรงเรียนให้เข้ามาช่วยพอเข้ามาก็มีการเจรจากันและตอนนี้ล่าสุดแจ้งความแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ช่วย